หุ้นเด่นวันที่
เค
14 นะครับ เป็น เจ้าเก่านะครับพี่ต่ายผมหยิบมาย้ำอีกทีนึง แล้วก็วันนี้ก็ไม่ได้เลือก
ค่ะ
คุยกับ X ก่อนเหมือนกันนะ X เลือกเป็น Swing Trading ผมก็เลือกเป็นหุ้นเด่นพอดีเลยนะครับ
ก็ SAPPE นะคะเป็นหุ้นเด่นที่เข้าทางทั้งกลยุทธ์แล้วก็ทางเทคนิคนะคะเลือกมาชนกันอีกแล้วนะคะต้องบอกว่า SAPPE ตอนนี้แต่ถือว่าเป็นหุ้นที่เข้าเกณฑ์คือครบเงื่อนไขทุกข้อเลยค่ะหนึ่งคือตอนนี้เราเริ่มมามองตัวหุ้นในกลุ่ม anti commodity หลังจากที่ราคาน้ำมันลงเราก็เริ่มมองหาแล้วค่ะว่าบริษัทไหนที่จะได้ประโยชน์จากที่ราคาน้ำมันลงนะคะ SAPPE จะเป็นคนหนึ่งในนั้นค่ะตัวที่เกี่ยวข้องเนี่ยหลักๆเนี่ยจะมีอยู่เรื่องนึงก็คือเรื่องของ
ครับ
PET resin เพราะว่าตัว Product ของเขาส่วนใหญ่จะอยู่ในรูปที่เป็นขวดพลาสติกนะคะแล้วก็ PET resin เนี่ยขึ้นมาตั้งแต่ครึ่งหลังปีที่แล้วค่ะแล้วก็ขึ้นมาเรื่อย
ครับ
SAPPE ต้องงัดวิธีบริหารจัดการงัดฝีมือขึ้นมาโชว์เพื่อที่จะ maintain ตัว gross margin ให้ยังเติบโตได้แล้วก็ทำได้ดีต่อเนื่องของในช่วงที่ผ่านมาเพราะนั้นถ้าครึ่งปีหลังเนี่ยราคา PET resin เริ่มลงได้เนี่ยอันนี้จะเป็นบวกต่อในแง่ของ margin ของเขานะคะส่วนอันที่2ก็คือเป็น exporter ค่ะสัดส่วนรายได้ส่งออกเนี่ย 65% ของรายได้รวมเป็นคนที่ส่งออกมากที่สุดในกลุ่มเครื่องดื่มนะคะเพราะฉะนั้นบาทที่อ่อนๆอยู่แบบนี้ค่ะคือจริงๆไม่ต้องขึ้นมา36ก็ได้นะสำหรับแต่เนี่ย34 35เนี่ย SAPPE ก็ชอบมากอยู่แล้วนะคะทีนี้ขึ้นมา36บาทได้เนี่ยก็จะยิ่งบวกตอนในแง่ของผลการดำเนินงานเขาขึ้นไปอีกนะคะส่วนประเด็นที่3ก็คือว่า พอเราไปหาหุ้น anti commodity หลายๆตัวแล้วเนี่ยโอเคเขาจะได้ประโยชน์จากในเรื่องของราคาน้ำมันที่ปรับลงแต่จะเป็นในระยะถัดไปอย่างน้อย Q2 เนี่ยจะเจอ
ครับ
ต้นทุนที่ขึ้นมาแล้วทุกอย่างมันล็อกไปหมดแล้วนะคะกว่าที่
ใช่ ค่ะ
น้ำมันจะส่งผ่านไปที่ต้นทุนให้เขาลงเนี่ยจะต้องมี Q3 หรือ Q4 กันนะแต่เราจะหาคนที่ได้
ค่ะ
anti commodity ด้วยแล้ว Q2 ยังเติบโตได้ดีด้วย SAPPE เป็นคนนั้นค่ะตัวในแง่กำไร Q2 เนี่ยแต่คิดว่าเขาจะทำ new high ทั้งในส่วนของรายได้และในส่วนของกำไรนะคะรายได้ของเขาคือของในประเทศเนี่ยอาจจะไม่ค่อยเท่าไหร่ค่ะแต่ตัวรายได้ส่งออกเนี่ยดีมากปัญหาสายเรือเริ่มดีขึ้นยิ่งส่งออกได้มากขึ้นนะคะแล้วก็เติบโตได้เรียกว่าแทบทุกภูมิภาคของเขาเลยก็เลยคิดว่ารายได้เนี่ยทำ new high ค่ะเพราะนั้นพอรายได้
ครับผม
new high แล้วอาจจะเจอต้นทุน PET resin สูงขึ้นบ้างแต่ตัว economy of scale เนี่ยการได้ประโยชน์จากการประหยัดต่อขนาดเนี่ยสามารถมา offset ได้หมดก็เลยคิดว่า margin เนี่ยน่าจะยัง maintain ได้ดีค่ะแล้วส่งผ่านมาที่บรรทัดสุดท้ายคือตัวกำไรเนี่ยก็เลยมองว่าจะยังโตได้ทั้ง Q on Q year on year แล้วก็เป็นจุดสูงสุดใหม่นะคะภาพรวมประมาณการทั้งปีนี้เนี่ยแต่มองกำไรโตอยู่ประมาณเกือบ 40% ถือว่าน่าจะยังเป็นไปตามแผนนะคะ Q3 เนี่ย เป็น peak season ด้วยการส่งออกจะยิ่งดีขึ้นไปมากกว่านี้ค่ะกำไรก็น่าจะยังเร่งขึ้นแล้วจะไปอ่อนลงเนี่ยจะเป็น Q4 ส่วน3ปีเนี้ยแต่มองกำไรโตเฉลี่ยประมาณสัก 18% ถือว่าเป็นการเติบโตที่ ที่ค่อนข้าง aggressive ของเขาแล้วนะคะ ถ้าเทียบไป track ดูในอดีตเนี่ยกำไรจะโตปีละแค่ไม่กี่เปอร์เซ็นต์ค่ะ แต่ด้วยการรุกตลาดส่งออกที่มากขึ้น สิ่งที่ลงทุนไว้ในช่วง 10 ปีที่ผ่านมามันเริ่มออกดอกออกผลของในช่วงนี้ค่ะ และถ้าปีหน้าต้นทุนทั้งเรื่องของน้ำมันลงเพชรเรซินลงปัญหาสายเรือเริ่มผ่อนคลายได้มากกว่านี้อีก ก็จะยิ่งมาช่วย support ในแง่การเติบโตของเขานะคะ เพราะนั้นก็เลยมองว่า 3 ปีนี้โต 18% เนี่ยเป็นระดับที่โอเคสำหรับ SAPPE แล้วก็ตัวในแง่ของราคาเป้าหมายค่ะ ให้ไว้เนี่ย 43 บาท ราคาเป้าหมายปีนี้นะคะ อันนี้ยังไม่ได้ปรับไปใช้ปีหน้า ในขณะที่ valuation เนี่ยหลาย ๆ ตัวหุ้น reopen หุ้นอะไรหลาย ๆ ตัวปรับตัวขึ้นมาจน valuation บางตัวก็อาจจะเริ่มขยับมาเท่ากับ ช่วงก่อนโควิด หรือจะเริ่มแพงขึ้นไปแล้ว แต่ของ SAPPE เนี่ยวันนี้ PE ยังตกประมาณ 19 เท่าถึง 20 เท่าอยู่เลยค่ะ ในขณะที่กลุ่มเครื่องดื่มเนี่ยก็ยัง 23 ถึง 25 คาราบาวนี่ 30 ถึง 35 อยู่เลยนะคะ เพราะฉะนั้นตัวในแง่ valuation ของ
ครับ
SAPPE เนี่ยก็ถือว่าถูกกว่าคนอื่นด้วย ก็จะเห็นว่าเข้าเกณฑ์มาแทบทุกข้อเลยนะคะ เพราะนั้นก็เลยเลือก SAPPE มาฝากกัน แล้วก็เป็นหุ้นเด่นวันนี้ค่ะ
ครับผมโอเคครับราคาเป้าหมาย SAPPE นะครับ43 บาทนะฮะเป็นราคาเป้าหมายปีนี้อยู่นะครับ